สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมซันเตอร์อีกแล้วนะครับผมก็ อย่างแรกนะครับผมขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือ นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาเลยนะครับผมจาก100กว่าคนนะครับผมตอนนี้เป็น232หรือเปล่าหรือ230คนนี่แหละนะครับก็ อนาคตหวังว่าน่าจะถึง300 Subscribe นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ผมจะพยายามทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่ๆก็จะพยายามอัปเดตให้ได้ครบถ้วนทุกตอนนะครับผม นะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับผมที่ติดตามกันเนาะนะครับก็ ผมหวังว่าในปีหน้านะครับผมจะทำได้ถึง 1,000 Subscribe นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะวิธีเข้าหน้ากิจกรรมนะครับผมก็หน้ารวมกิจกรรมเลยนะครับผม โอเค แล้วก็กดไปที่ตรงตะกร้าสินค้านะครับผมเป็นเหมือนรถเข็นนะครับผมนี่ไปนะครับนี่จะเจอนะครับผมอังเปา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 น่าจะอังเปาอังเปานะครับผมอังเปาเติมปองเติมครบรับเพิ่ม100คูปองทันที ก็เหมือนเวลา ตอนที่ทุกคนเข้ามาใช่ไหมเหมือนเกมเขาจะรันมาให้อ่ะรันคูปองประมาณนั้น รันคูปองแบบปื๊บปื๊บปื๊บ นะของผมรันมาอยู่ที่10คูปองใช่ไหมก็เขาจะให้เราเหมือนเติมสะสมนะครับผม ก็เหมือน เราได้ที่เขารันมาให้ประมาณ10คูปอง แล้วเราก็ต้องเติมเพิ่มไปอีก90คูปองเราจะได้รับ100อีก100คูปองที่เขาให้ฟรีนะ มาฟรีๆเลยนะแบบ ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรนะแบบไม่ได้มีโกงอะไรนะ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้มาเติมให้ดูแต่ผมรับประกันเลยว่าถ้าสมมติเป็นผมนะผมได้สะสมตอนนี้สะสมได้10คูปองที่เขาให้มานะครับผม ก็ เติมเข้าไปอีก90คูปองสมมติผมเติม99นะ99แบบก็เติมมาก็จะได้รับอีก100คูปองไปฟรีๆเลย นะครับผมทุกคน ก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาว่าหรือไม่รู้มีใครหรือเปล่านะครับผมที่แบบ เข้าในเกมมาแล้วรัน เหมือนเกมเขารันคูปองมาให้ตรงที่10คูปองของผมเนี่ยรันเป็น100เลยอันนั้นก็เราจะได้100คูปองมาฟรีๆเลยนะเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับแบบไม่ต้องเสียเวลาเติมนะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์เติมนะแต่อันนั้น ก็ต้องดวงดีจริงๆนะครับผมบางคนก็ได้มา3บ้าง98บ้างอะไรอย่างนี้เห็นไหมเขาจะเขียนว่า รับได้100คูปอง ตอนแรกอ่ะ ที่จริงอ่ะ ผมคิดว่าตอนเข้ามาในเกมที่เขา run อย่างนี้มา ตอนแรกผมตกใจนึกว่ามันจะมีกิจกรรมอยู่ช่วงหนึ่งจำไม่ได้ ที่เขาให้กดเหมือนคูเป็นอังเปาอ่ะ หลายๆอันอ่ะ กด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  แบบบางทีก็จะได้คูปองมา1คูปองบ้าง บางคนก็จะได้แบบ500ปองบ้าง แล้วแต่คนอ่ะ แล้วแต่ดวง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นอย่างนั้น แต่อันนี้มันมาอีกแบบ แต่อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ ผมว่าคุ้มอยู่นะครับผม ก็เหมือนเขาจะรันให้ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของคนด้วยนะครับผม ที่เขารันให้นะครับ อันนี้เหมือนเขารันแบบเป็น10คูปองให้ผม ผมก็ต้องเติมประมาณอีก90คูปองนะครับ แล้วก็เราจะได้รับอีก100คูปองมาฟรีๆเลยนะครับผม ก็กิจกรรมตัวนี้ก็จะประมาณนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมคุ้มนะ เหมือนเราได้เติมแค่90ปองนะ แล้วก็ได้มาอีก100คูปองก็จะเป็นประมาณ190คูปองวะ ถ้าเติม99ก็ บวกกับเพชรที่ผมมีก็109202ปะ202คูปองประมาณนั้นนะครับผม นี่ก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนี่เข้ามาที่ร้านค้าเลยนะครับ หรือไม่งั้นก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมนี่249คูปอง ตัวนี้จะเป็น กล่องสุ่มตาลเชิญนะครับผมเป็น skin ระดับ Ultimate Legend Limited นะครับผมเปิดเพื่อลุ้นตาลเชิญ skin Ultimate ตาลเชิญ Legend ตาลเชิญ skin Limited ตาอัญเชิญ skin Limited นะครับผมโอกาสได้นะครับผมจะอยู่ที่ 1.00% นะครับผมส่วน Legend จะอยู่ที่ 16.50% ตาลเชิญ skin Limited นะครับผมจะอยู่ที่ 82.50% นะครับผม ให้ผมเดานะ ผมว่า Limited ออกแน่นอน <laughs> นะครับผมเพราะว่า เพราะอย่างนั้นแบบทุกคนน่าจะสุ่มแบบกิจกรรมอื่นก็ได้นะครับผมน่าจะมีกิจกรรมมาอีกเนาะ หรือแบบ อ่ะ ส่วนน้อยนะผมว่าแบบ คนที่จะสุ่มได้ Ultimate นะครับผมเพราะว่า คือแบบเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะออกนี่ก็ 1%นะ Limited นี่แบบ 82% เลยแบบเกินครึ่งไปเลยอะ นะครับผม Legend ก็กลางๆนี่แหละนะครับจำกัดแค่2ครั้งเองนะครับผม ก็ถ้าคนดวงดีก็น่าจะได้นะครับผม นะ ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนี่เข้าไปที่หน้ารวมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยไอ้นี่ไง นี่รูปโปรไฟล์ฟรีอันนี้นะครับผมเหมือนเขาให้เก็บเหรียญตัวนี้นะครับผมเก็บเหรียญตัวนี้ให้ถึง30เหรียญนะครับเห็นเขาว่า ใช่โปรไอกรอบไอโปรไฟล์รูปตัวนี้น่าจะเป็นอัน rare ปะน่าจะเป็นอัน rare น่าจะไม่มี วางขายหรืออะไรแล้วมั้งนะครับ น่าถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้ผมสะสมเหรียญตัวนี้ได้ประมาณ10เหรียญแล้วนะครับผมถ้าสมมุติทุกคน สะสมไปถึง30เหรียญนะครับผมทุกคนจะได้รับโปรไฟล์ตัวนี้เลยเป็นแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นของเวเลอร์พาร์ทนะเป็นของเวเลอร์พาร์ทเป็นของอะไรล่ะ ของ ฮาร์รี่ปะ ฮาร์รี่ควีนอ่ะเออใช่นะครับผมเป็นของ กรอบโปรไฟล์ของเอ้ยไม่ใช่กรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ของฮาร์รี่ควีนนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมเป็นของ rare ไม่มีขายนะครับผมผมว่าไม่ควรพลาดนะครับผม ก็นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อยาก คอมเมนต์พูดคุยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนเลยนะครับผมจะตั้งใจพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะถ้ามีเสียงรบกวนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมบ๊ายบาย